โอ้ ได้หมักจก เอาหมักจกมา ได้อันนี้มาพร้อม โอ้ย ใส่ละ โอ้ อืมมาขับมันนี่กันนะ เออ ส่วน ด้านนี้ เฮ็ดให้มันตรง เฮ็ดให้มันตรงเนาะ ก็ต้อง มัดแล้ว มัดแล้ว แม่นบ่พี่น้อง นี่ มีอันนี้นำ มัดเขาไว้ก่อน เฮ็ดให้มันเป็นรูกันเด้อ มัดอันนี้ล่ะ มัดด้านใน ได้บ่ได้ มัดไปก่อน ผัวข่อยมาไปล่ะ คือบ่มีวี่แววซะล่ะ ห้องไว้ก่อน เอาเขาสูงสูงไว้ เป็นการทำที่หลบฝนชั่วคราว มีอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าหมู่ข่อยอยากมาหลบข้างนอกหลายกว่า โอ้ใช่แน่อยู่เด้อ ซุปมันบ่มีอันยาวกว่านี้แล้วเนาะ มีแต่อันสั้น มัดได้บ่ล่ะ มัดใส่กันนะ เออ มัดใส่กันก็ได้เดะล่ะ มันก็ยาว พอมัดใส่กัน ได้อยู่ เอานี่ละมัด เอาเสือก เอาสายไฟมัด มัดห้อยเขาอยู่ คือบ่ล่ะ มัดไปโลด แล้วก็หนีบไว้ ความฉลาดของข้อยนะ กัด ถ้ามีอยู่ล่ะพี่น้อง เอ้ย ดูแล้ว เดี๋ยวตกลงมาไหมล่ะ เขาต้อง เขาก็เอาว่างไว้จั่งซี้ กันใน ห้องเป็นฟังพี่ เออ เอาเสือกไว้ เอาเสือกมาหา หาเสือกมามัดไว้บัดทีนี้ โอ้ย ความฉลาดของข้อยมันหลายแต่ละบัดนี้ ก็สิหาหยังมามัด ใช้เสือกแถวนี้เด้อ อันนี้เขาอั่นผูกอันนี้ไว้ เขาเอามาได้บ่ล่ะ เขาสิให้บ่ล่ะ บ่บ่เอาของเขาดอก เอ้ย ข้อยก็อยากพังอันนี้ลงมาอยู่เดะ พูดถึงเอาโลด เอ้า ได้เสย มันสิอยู่บ่ล่ะ อันแรกก็ต้องเกาะไอ้นี่ไว้ก่อน เกาะไม้ เกี่ยวไม้ไว้แล้วมาล่ะ สิอยู่บ่บุ แล้วข้อยก็เอาไม้มาเกี่ยวเสาอีกเทื่อนึง อยู่บ่บุ คือสิอยู่อยู่ดอก มันตรงกลาง ขอบนั่นนั่นหาทางมัดกันเด้อบัดนี้ เอาจังไดเนาะ หาอุปกรณ์เท่าที่มีในสวนล่ะพี่น้อง อิหยังมีหยังก็ใส่อันนั้นล่ะ เหลือตรงกลางๆตรงนี้ได้บัดที่นี่เฮ็ดจั่งใดให้มันสูงขึ้นบัดที่นี่ นี่ ได้แล้วอยู่ให้แหน่เด้อ ใช่ล่ะปลูกอีก โอ้ เอามอง ตู้ๆนี่แหละแท่ง เออสีเลยไหม อืม เป็นกระท่อมแล้วพี่น้อง เป็นได้กระท่อมฝีมือขอยพี่น้อง เอาไปว่านบ้านๆเต็มที่เลยเด้อ สวยงาม เว้ยเฮียเว้ยเนาะ ตาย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 มันคือว่าอยู่ล่ะ มันคือบอยู่ บ่คือเลยตัวนี้ เขาต้องเฮ็ดแบบนี้เพราะสันนะ เขาต้องเฮ็ดตรงกลาง พาดไว้ตรงกลางจังซี่เนาะ แล้วก็ผูกไว้โอ้ยสลัดอีกแล้วแต่ว่าหันส่วนสิสลัดข่อยก็ปึกก่อนล่ะเนาะ เอาเฮ็ดจังไดบัดนี้ กู หาเสียกบัดนี้กบ เสียกก็จะเป็น อันนี้หาง่ายค่ะว่าแต่ว่าหาก็คือเห็นเลยแม่น้ำพุงน้ำพื้นนี่เต็มอยู่ ฮะ อันนั้นก็เฮ็ดผาดไว้ฟังพูน ส่วนฟังพี่ก็ห้องไว้ เอาเอาเนี่ยเขาหุ้มบัดที่นี่ ถ้าผัวมาต่อ ฟ้าวๆอ้ายข้อยหิวข้าว จะซื้อหยังมาอ้าย เสกว่าอ้าย บ่เด้บ่เว้อีหยังน่ะน่ะอยู่ข้างในน่ะ เซดูซองวิสดูขวา มะม่วง อีหยังน่ะอ้าย
Le cas est...
โอ้ยมะม่วงกับข้อข้าวโอ้ย อ้ายก็เดินแล้วค่อยนึกว่าจะซื้อ เค เอฟ ซี มาให้ข่อยกิน
Pas de sandwich, non?
เออนี่ เฮ็ดไว้ไว้นะอ้าย
Araignée, Mémoune.
แม่ เอาออกมาข่อยเสียนนั่งนี่
Merde, tu m'as pas changé de choix.
เคาะก่อนนะไอ้ enlève เลยขี้ดินก่อนไหม Enlève เลยขี้ดินก่อนไหม Enlève la terre ก่อนบ่บ่ c'est pas la peine บ่
On va partir.
Ça va être parti hein.
Stan. Stan, vous êtes.
ก็ต้องเฮ็ดยากๆตัวนี่ ก็แค่อัน จกออกมาเราก็กางเลย
Et voilà.
<laughs>
Hihi. C'est quoi ça?
C'est farci là. ไปดังเลยไปไอ้ เฮ็ดดีๆเด้สิตกใส่หัวข่อยเด้
Je vous apprends.
แหม เอาสิก่อนล่ะเนาะ เหม็น นั่งนอนทางไหนละอายบัดนี้ นะไปนอนนะ คือว่า ป้าเป็นตะนอนแสบนอนนัวซะเนาะ Ça va maintenant? Bien. C'est trop haut ou pas? La tête là. Descends un peu. Ok. เฮ้ยทำเหม็น อ่ะ ไปสิปูสาดนอนเลยไก่เก่าเด้อปะที่
Vas-y.
เนาะจะไปเคยเจอสิ
Ça va?
C'est à côté bébé là. Prends ça.
Ah, mon coca. Ah.
ขอโทษค่ะ Là c'est moi qui reste là.
Mhm.
เจ้าอยู่นั่นละอ้ายเขาสิอยู่นี่ นั่งละข่อย ผัวซื้อมาอันเดียว
Je croyais qu'il y en avait dans le frigo, tu l'as amené, mais non plus.
เจ้าก็จะแม่นดึกใส่ต้นไม้ไปคักเนาะ
Voilà.
กล้องอันนี้
Voilà, voilà.
โอ้จะแม่นมีแห้ง อ้าสิโทรเบียง จะนั่งทั้งนั้นไปโลดเจ้าบ่ฮู้ดอกมานั่ง น้ำมูนี่มันมีแห้งขนาดไหนโอ้
Combien ça?
ฮะ quarante-neuf euros. Ne dis pas tu vas acheter pour moi un.
Ah, c'est juste euh, mais très confortable.
มีหมกม่วงกินความด้วยพี่น้อง เอ้ยเคยต้องล้างมือก่อน รับละมัง
Confortable.